หนึ่ง แม่ปวดท้อง แทบสิ้นแรง ลงนอนตะแคงควรคางจนสุริยาลอยละลอง แม่หรือต้องมานอนปวดท้อง แม่มันก็ช่างปวดที่ ถ้าปวดแบบนี้เห็นที่ต้องอ่านทำไมมีเงินรีบมาใส่ในพาน วิเชียนทำเปล่าแล้วน้องพี่ เสียงลิงเลไล ลองลัน เสียงจักกะจันจอแจ อกใจของผู้เป็นแม่ เห็นที่ต้องแย่เพนนี้ แม่นาคปวดท้องกันเสียจนตัวเก่ง แม่นาคปวดท้อง กันเสียจนตัวเก่ง พ่อมากเอ๋ย
ฮะ
ฮะ
มีพ่อมากด้วยเหรอ
เรียกแม่นาคพ่อมากก็ต้องมาด้วยสิ
โอ้โหงานนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ
พ่อมากเอ๋ย ทำไม ลมเบ่ง ของแม่ ไม่มี เอ๋ย ฝ่ายพ่อมากได้ยิน มาช้าก็ไม่มาเปล่ายังมาโดนด่านตรวจซะอีก
เสียเวลาด่านตรวจอยู่พักหนึ่ง
ฝ่ายพ่อมาก ได้ยิน แม่ก็ให้สิ้นสงสาร จะรีบไปตามหมอนั้น ในถิ่น แถวย่านเขาแน่ จะให้ฉันเดินไปตาม วันนี้ก็กลัวจะค่ำจะช้า รีบจัดค่ารถกันมาดีกว่า อย่าเสียเวลาเชิญแชร์ ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน โยมเจ้าภาพของฉันคงไม่ขัด เพราะน้ำใจดีออกชะมัด ประเดี๋ยวท่านก็ต้องจัด ให้อีกแน่ โยมหน่องหัวปวกไม่ใช่คนขี้เหนียว
ไม่เหนียว
โยมหน่องหัวปวกไม่ใช่คนขี้เหนียว
เป็นไง
เรียกแล้ว คงเลี้ยวมาแล เอ่ย
คนที่นี่ใจดีใจถึงพึ่งได้
เง
เป็นไง